สวัสดี จนถึง พบเจอกัน ช่วงเช้าบรรยากาศ
รถขบวนต่อไปจะให้บริการถึงสถานี
ดี วัน
บางหว้า
พฤหัสบดีวันที่ยี่สิบสอง
ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถ
พฤษภาคม
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สี
สองห้าหกแปด ครับ ก็ผมถ่ายรถไฟฟ้า บี ที เอส ปกติทุกวันบ่อยหลายครั้ง ประจำมากที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็ วันวันผมถ่ายรถไฟฟ้า บี ที เอส มากครับ ก็ที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็วันวันผมอะไรไทยทุกวันครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก็นี่รายคลิปครับก็
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะ
ดูคลิปช่องผมเลยครับ
สถานีบางหว้า
ช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับ
This train is for บางหว้า
วุฒิศรีสะอาดครับ E M U ขีด วี สามหมายเลข หนึ่งแปดเจ็ดหกครับ นี่คนเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ตอนเที่ยงคนจะเยอะครับ ตอนเที่ยงตอน กลางวัน ตอนเย็นก็ตอนหัวค่ำครับ ถ้าคนจะเยอะ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ฟังไอ้ด้านขวารถติดเยอะมากครับ ใช้ความกำลังกระบังไว้ครับ
ที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
E M U
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
A หนึ่ง
Attention please.
ก็
The next train is for National Stadium.
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบตั้งแต
Passengers please queue up in the green zone.
่ เกือบ สองวันครับก็ใช้บริการรถไฟฟ้า สายสีชมพูใหม่ครับ ขยาย เชื่อมไป อิมแพทคลองธานีก็แล้วก็ทะเลสาบ เมืองคลองธานีครับ ก็ใช้บริการใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้
ขึ้นรถ ฟรี หนึ่งเดือนครับ
ให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนครับเดือน หน้าครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับ โอไปโฆษณาใหม่ครับ ก็ใช้ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพู เอ็ม อาร์ ที ครับ ก็ขยาย สายใหม่ครับ ไปไป อินแพทเมืองทองธานีก็ทะเลสาบเมืองทองธานีครับขึ้นรถฟรีหนึ่งเดือนครับ อะไร ก็เริ่มแจ้งเช้าประกาศดีครับ แต่เด็กได้เรียนไปโรงเรียนครับ การันตีหูครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะใช้บันไดหรือบันไดเลื่อนควรเดินหรือยืนชิดขวาและจับราวบันไดขณะขึ้นลง
E M U ขีด เอ หนึ่ง ก็ ในที่กระดานเสร็จแล้วเนี่ยก็ใกล้เริ่มเสร็จแล้วครับก็ ที่ ที่เคยท่านพระแก่กล่าวเนี่ยครับ ก็ ครับกระดาษใกล้เริ่มเสร็จแล้วครับ ก็ จะไปที่ นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูฟรีครับที่ สถานีเมืองทองธานีไป อิมแพคเมืองทองธานีหรือไปทางทะเลสาบเมืองทองธานีครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดครับ อี เอ็ม ยู ที่ เอ หนึ่งครับ ป้ายโฆษณาสีแดงครับหมายเลขแปดครับ ก็ใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับที่เพื่อนที่เคยเขาแก่เก่าครับ ที่ที่ผมทำงานอยู่กับเขาแก่เก่าครับ ใกล้ใกล้เริ่มเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวไป ไป ถ่ายรถไฟฟ้าสายสีชมพู เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีเมืองทองธานีครับก็ไป นั่งรถฟรีรถไฟ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีชมพูครับ
รถขบวนถัดไปจะให้บริการ
ไปอิม แพทเมืองทองธานี
สนามกีฬา
หรือไปทางทะเลสาบเมืองทองธานีครับโดยรถมาครับ
กรุณาเข้า
E M U ขีด วี สาม หนึ่งเก้าเก้าสามครับ โอ้ข้างในมีคนเยอะครับ ก็วันนี้ช่วง เด็กนักเรียนไปโรงเรียนอยู่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็วันนี้วัน วันพฤหัสบดีครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์ แต่เด็กนักเรียนหยุดครับ
Attention please.
แต่คน ไม่ค่อยอะไร
This train is for National Stadium.
ครับ แต่มาเสาร์อาทิตย์ครับ วิ่งดูเรียบร้อยครับ ที่ไปโฆษณาใหม่ครับที่ติด สถานีครับเป็นตะซอยใหม่ครับ รสชาติใหม่ครับ ที่สเอ สองโฆษณาครับ ก่อนกำลังตีกรุงครับ
เข้า
E M U ขีด
Attention please.
เอ หนึ่ง
The next train is for Passengers please move up to the purple zone.
ก็ เงียบหนาวเลยครับ แต่คนเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้วันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ
ผู้โดยสารโปรด
อ่าเด็กนักเรียนครับไปโรงเรียนครับ
ให้บริการไปสถานี
E M U A หนึ่งหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกสี่ครับ ก็ที่ไอ ที่ไอคัตดาช่วยเขาอย่างเสร็จครับ ก็พอเราใกล้เสร็จแล้วครับ ก็ ไป ไปเที่ยวนั่งรถไฟฟ้า สายสีชมพู เอ็ม อาร์ ที สีชมพู นั่งฟรีที่สถานี เมืองทองธานีครับ ไป ในสถานี กำลังตลิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับโอรสมาครับ
ในนามครอบครัว Attention
มาแล้ว
The next train is for National Stadium.
E M U ขีด A หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์สามครับ
รถไฟฟ้า บี ที เอส ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตรโดยสารกระเป๋า
ก็ติดไปโฆษณาครับ
และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและแสดงสิทธิการใช้บัตร
ของ รถไฟฟ้า กรุงเทพมหานครครับ
สำหรับนักเรียน
ก็ติดไปโฆษณาเหมือนกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
รถไฟฟ้าสาย สีชมพูเหมือนกันครับก็รถไฟฟ้า สาย
Attention please.
สีเหลืองเหมือนกันครับ ก็รถไฟฟ้าสาย
This train is for National Stadium. Attention
สีน้ำเงินครับ
Passengers are requested to order his car in accordance with terms of use.
กัน
Please cooperate
ก็สถานีติดไปโฆษณาด้วยครับ
present with all police to B T S
สถานีรถไฟฟ้าที่ครับ
Accident of cars or abuse of car conditions will result in forfeiture of the car, together with any criminal measures. In addition, a fine of one second
กำลังติดครับ
times the maximum fare. Please hold.
G M U ขีด
Attention please.
บีสาม
The next train is for บางหว้า
ก็
Passengers please move up to the purple zone.
ด้านซ้ายรถ ติดเยอะมากครับ หนึ่งแปดเก้าห้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก็ ติด ที่ไปโฆษณาด้วยครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ไม่เห็นเด็กนักเรียนเลยครับ เงียบหนาวเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเข้าออกขบวนรถโปรด
รถ มาครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้นั้นครับรถติดเยอะมากครับ
Attention, this one platform. ผู้โดยสารโปรดทราบรถขบวน
E M U ขีด เอ หนึ่ง โทรโจเจครับ หนึ่งหนึ่งสี่สามครับนี่เหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ ก็เหมือนป้ายโฆษณาในคอมครับ การในคอมครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
นี่เด็กเด็กหนึ่งคนครับ เราจะไปไปบีเดเสียง
Attention please,
รบกวนครับ
this train is for National Stadium.
เดี๋ยวขอเห็นนั้นก่อนครับ เฮ้ ตัวละคร จองดู ก็รถมาครับ มาพอดีครับ E
Attention please,
M U ขีด
the next train is for Bang Wa.
เอ หนึ่งก็อย่างนั้นจบครับ
Passengers please queue up in the purple zone.
ก็อีก ขบวนหนึ่งครับ เพิ่ม เอ้เพิ่มขบวนอีกหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ครับ อี เอ็ม ยู ขีด เอ หนึ่งครับ โปรไฟล์นาซีแหละครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
เหมือนเดิมอยู่ ก็ฟัง รถสมาอยู่เปล่า
Attention please, this train is for บางหว้า
โอ้มีนักเรียนครับ นักเรียนสองคนครับ จากสาม ก็เด็กไปโรงเรียนครับจะเปิดเทอม สัปดาห์ที่แล้ว โอเอหนึ่งเจ็บครับ เยอะก็เห็นนั้นก่อนครับ ก็ใครเพิ่มขบวนอีหนึ่งครับ รถไฟมาพอดีครับ โอ้สิลงครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่ขอเห็นนั้นก่อนครับ